ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่งาน CP Innovation Exposition and Symposium 2025
พามาส่อง CP Innovation Exposition and Symposium 2025 งานที่มุ่งขับเคลื่อนองค์กรสู่ Tech Driven Company ภายใต้แนวคิด Innovate the Future for a Better Tomorrow นวัตกรรมสร้างอนาคตสู่วันพรุ่งนี้ที่ดีกว่า นี่เป็นเวทีระดับสากลของพนักงานในเครือ ของเครือเจริญโภคภัณฑ์จากทั่วโลก พร้อมนำร่องด้วยวิดีทัศน์สุดตระการตา ซึ่งพี่หนุ่ย BT beartai ของพวกเราก็ได้รับเกียรติให้เป็นผู้ดำเนินรายการ ควบคู่กับคุณลิซ่าอลิซาเบธแซดเลอร์ ยังไม่หมดเพียงเท่านั้น ยังมีพิธีมอบรางวัล Chairman Awards กว่า 82 ผลงาน โดยรางวัลนี้มาจากผลงานนวัตกรรมที่ส่งเข้าแข่งขันมากถึง 3,044 ผลงานเลยทีเดียว และภายในงานยังได้มีการลงนามความร่วมมือเพื่อสร้างเครือนวัตกรรมสู่ความเป็นเลิศ โดยมีพันธมิตรชั้นนำระดับโลกกว่า 30 องค์กร เช่น BT beartai IBM Tencent Cloud Unitree Robotics Huawei รวมถึงหน่วยงานภาครัฐและสถาบันการศึกษาชั้นนำของไทยร่วมลงนาม พร้อมเปิดเวที TED Talk กับหนุ่ยพงศ์สุข นำโดยมิสเตอร์ไมเคิลพาร์คจาก McKinsey and Company Alltech และยังมีบริษัท Unitree Robotics ที่ผลิตหุ่นยนต์ไม่ว่าจะเป็น Humanoid หรือหุ่นยนต์สี่ขา นอกจากนี้ยังมีเอกอัครราชทูตจากสหรัฐอเมริกาและญี่ปุ่น ร่วมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นและเผยวิสัยทัศน์มุมมองด้านนวัตกรรมต่างๆ ในวันนี้ งาน CP Innovation Exposition and Symposium 2025 จัดขึ้นระหว่างวันที่ 18 ถึง 21 กันยายนนี้ที่ True Digital Park